Real Madrid เตรียมยื่นข้อเสนอขอซื้อซาลาห์พ่วงสลับขั้วอีกหนึ่งแข้งนะ มาเน่ซาลาห์สร้างสถิติใหม่เกมกับทาง Liverpool ถล่มกับทางวัตฟอร์ดไป ห้าต่อศูนย์ นัดเมื่อคืนนี้ มาเน่หนึ่ง ซาลาห์หนึ่ง ฟิบิโน่สาม เก็บสามแต้มสบายๆในเกมเกมนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทาง Real Madrid นั้นตกเป็นข่าวเตรียมยื่นข้อเสนอให้สโมสรฟุตบอล Liverpool แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแนบตัวหนึ่งแข้งกับทางหงแดงพิจารณาในการคว้าตัว Mohamed Salah ไปร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะในครั้งนี้ซึ่งการรายงานจากทาง อี เอส พี เอ็น ระบุแล้วว่าหลังจากชุดขาวพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเป็นจำนวนเงินพ่วงกับการแนบตัวเอเดนอาซาให้กับหงแดง Liverpool ซึ่งดาวเตะชาวเบลเยียมรายนี้เคยซันโวใส่ทางเรดแม็กชีนอย่างต่อเนื่องเมื่อครั้งที่เจ้าตัวนั้นยังเคยค้าแข่งกับทาง chelsea ก่อนที่ทางอาซาจะย้ายไปเล่นในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบลตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาทว่าเจ้าตัวนั้นก็ไม่อาจจะเรียกฟอร์มกับทางพลพรรคลอสบังโกสได้เลยนะทางนี้ซาร่าอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด จากผลงาน สิบ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากทั้งหมด สิบ นัดกับทาง Liverpool ในครั้งนี้ ซาดิโอมาเน่และก็ Mohamed Salah สองแนวรุกใน Liverpool สร้างสถิติหน้าใหม่ให้ตนเองหลังจากช่วยทีมบุกไปถล่มวัตฟอร์ดไป ห้าต่อศูนย์ ในเกมภารกิจเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเกมที่ทาง Liverpool นั้นบุกไปชนะวัตฟอร์ด ห้าต่อศูนย์ ที่วิคาเรสโรดการที่ทางซาดิโอมาเน่มีชื่อทำประตูเบิกร่องในที่แปดนะฮะทำให้ดาวเตะทีมชาติเซเนกัลรายนี้กลายเป็นผู้เล่นผู้เล่นแอฟริกาคนที่สามที่ทำประตูในภารกิจได้ถึง หนึ่งร้อย ประตูต่อจากทางดิดิเย่ ด็อกบ้าและก็ Mohamed Salah นอกจากนี้ยังเป็นแข้งรายที่สามที่ทำไปทั้งหมด หนึ่งร้อย ประตูโดยไม่มีจุดโทษ ต่อจากทางเลสเฟอร์ดินานด์จำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า ประตูและก็เอมิลเฮสกีจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ประตู ขณะที่ทางซาร่าก็มีชื่อทำประตูอยู่อย่างเหนือชั้นนาทีที่ ห้าสิบห้า ถือเป็นการทำประตูที่ได้ แปด นัดหลังสุดนะฮะในทุกรายการที่ลงเล่นให้กับทาง Liverpool ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ทำได้ในอาชีพการค้าแข้งในห้าลีกใหญ่ของยุโรปในครั้งนี้ วัตฟอร์ดเจ้าถิ่นอยู่ในฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนักหลังจากเสียประตูมาอย่างต่อเนื่องรวมเที่ยวก่อนอยู่ในลีกก็สิบเจ็ดนัดส่วนหงแดงก็รวมปลายซีซั่นก่อนด้วยกันก็ไม่แพ้ สิบเจ็ด นัดเช่นเดียวกันแถมยังเป็นทีมที่ยิงประตูนัดเยือนได้บวกสามลูกในเจ็ดนัด ซึ่งเป็นการเยือนติดต่อกันเมื่อบวกกับเกมล่าสุดก็ประมาณแปดนัดเลยนะโดยก่อนเกมในงานนี้ก็มีการพูดถึงบอลเปลี่ยนโค้ชกันนะครับซึ่งบางครั้งก็เข้าทางหลายครั้งก็ไม่เข้าทางไม่ได้เป็นสูตรอะไรตายตัวอะไรขนาดนั้นมันขึ้นอยู่กับแท็กติกที่ว่าใครจะวางไว้แบบไหนและก็ใช้ได้ใช้ไม่ได้เท่านั้นเอง โดยกันนี้ทางฝั่งคาราดิโอไรนิเอลี่นั่นเหรอ คุมวัตฟอร์ดทีมในภารกิจเป็นทีมที่สี่แล้ว ต่อจากทางเลสเตอร์ซิตี้ ฟูแล่ม chelsea และก็นี่คือโค้ชที่คุมทีมในบ้านแล้วชนะหงแดงสี่จากทั้งหมดห้าเกมก่อนหน้านี้ ไม่ว่าใครจะให้ฉายาเขาว่ามิสเตอร์ทิงเกอร์แมนหรือพวกคิดเยอะ แต่เขาก็มีความสำเร็จในการคว้าแชมป์ภารกิจอันเป็นเทพนิยายของทางเลสเตอร์อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ แน่นอนสายสัมพันธ์ระหว่างความเป็นอิตาเลียนกับทางบ้านเปโซของแตนอารวาสทำให้เขาคนนี้กลับมาที่อังกฤษอีกครั้ง ซึ่งเขาบอกว่ายังหนุ่มเกินกว่าที่จะอำลาวงการนี้ เป้าหมายหลักก็คือพาทีมวัตฟอร์ดรอดพ้นจากการตกชั้น เช่นเดียวกับทางแท็กติกที่เขาจะต้องใช้เพื่อจะให้วัตฟอร์ดนั้นอยู่รอด โดยเฉพาะเมื่อเจอกับทีมใหญ่ระดับลุ้นแชมป์อย่างทาง Liverpool เชื่อได้เลยว่าแฟนบอลทุกคนก็ต้องคิดเหมือนกันมาว่าแท็กติกนั้นคืออะไร เขาเปิดตัวด้วยระบบ สาม ห้า สอง จัดโรช แคทคาร์ด ทรูอีคอก ยืนเซนเตอร์ สาม คน วิงแบ็กก็จะเป็นมาซิน่า และก็กิโก้ ส่วนแดนกลางก็จะเป็นซิโซโก้ และก็คุสกา และก็คูโช และก็หน้าคู่นั้นก็เลือกเดนิส และก็ชา ไว้โจมตีจังหวะสวนกลับ ส่วน เจ เค ต้องจัดทีมตามขุมกำลังที่พร้อมใช้งานมากที่สุดณเวลานี้ เขากำลังแก้ปัญหาในทีม การส่งอลิสันเบเกอร์ และก็ฟาบินโญ บินตรงจากทางบราซิลไปมาดริด ประเทศสเปนไปซ้อมรอเพื่อจะรอเตะกับทางแอตเลติโกมาดริด เพราะยังไงซะก็ไม่เล่นกับทางวัตฟอร์ด มาเสียเวลากักตัว สิบ วันไม่ได้ประโยชน์อยู่ดี สู้ไปสเปนแล้วก็ได้เวลาพอดิบพอดี ดีไม่ต้องกักตัวเมื่อเข้าอังกฤษจากทางสเปน หรือกลุ่มประเทศ Rest of the World ที่รัฐบาลอังกฤษยกเลิกสัญญาไฟจราจร ในการจัดเกรดประเทศที่เสี่ยงโควิด เหลือแค่สีแดง เจ็ด ชาติ ส่วนกลุ่มไฟเขียวและไฟเหลืองรวมกันเป็น Rest of the World ดังนั้นตัวหลักหายไปสองคนกำลังสำคัญก็หายไปเช่นเดียวกัน ซึ่งเกมนี้แดนกลางนั้นเขาก็เลือกการปรับเอาเฮนโดยืนเป็นเบอร์หก แล้ววินเนอร์อยู่ทางฝั่งซ้าย เกต้าด้านขวา ข้างหน้าเขาตัดสินใจส่งบ๊อบบี้ ฟิมิโนลงสนาม คงจะเป็นเพราะว่าสภาพของตีโก้โชต้าไม่สมบูรณ์แบบ แม้จะมีชื่อบนวันสำรองก็ตามที โดยการนี้แค่ สิบ นาทีแรกนะฮะ ถ้าจะบอกว่ารูปเกมอยู่ใน สิบ นาทีแรกก็พอได้อยู่ เพราะเด็กหงส์ดาน่าเปิดฉากบุกเข้าหาด้วยการให้บอลเคลื่อนที่เร็ว อีกทั้งแนวรับด้านซ้ายของวัตฟอร์ด ทั้งเดนนี่โบรส และก็มาซิน่าประกบโมซาร่าไม่อยู่ มีจังหวะหลุดถึงหน้าเขตโทษ สาม ครั้ง เล่นเอาโซนรับแตกกระจาย ก่อนจะเสียประตูง่ายๆ เมื่อแย่งมงกันแล้ว วัตฟอร์ดเสียบอลแถวกลางสนาม บอลสองถึงโปรสที่ประกบซาร่า ปรากฏว่าโปรสนั้นเสียเหลี่ยมซาร่าพิงแล้วก็ได้บอลระยะ สี่สิบ หลา ก่อนจะ early cross ไซก้อยให้มาเน่หลุดสามกองหลังเข้าไปยิง หนึ่งต่อศูนย์ ในช่วงแค่ แปด นาทีแรก จากนั้นวัตฟอร์ดก็พิงเชือกแล้วก็รับอย่างเดียวนะฮะ กลายเป็นบอลเกตรองไปซะอย่างนั้น ครึ่งแรกบอลก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ยิงประตูเลยสักครั้งเดียว เป็นเจ้าบ้านทีมแรกที่มีสถิติอันเลวร้ายในช่วงออกตัวเหมือนกับทางเคเรเฮอร์ที่ไม่เล่นด้วยในครึ่งแรก ประตูต่อมา สองต่อศูนย์ เป็นจังหวะวัตฟอร์ดเสียบอลแดนสองและก็โดนโจมตีเร็วเข้ามา ตอนนั้นสถานการณ์นักเตะ Liverpool เนี่ยสี่คน ต่อวัตฟอร์ดสามคน ผลคือมิลเนอร์ไหลกับทางฟิมิโน่แปนิ่มๆไปซะ ที่เหลือก็ง่ายๆแล้ว ส่งผลให้ฟิมิโน่แฮตทริกยิงวัตฟอร์ดแปดลูกแล้วณเวลานี้ ถ้าพูดถึงทางซาร่าโชว์ลูกที่สี่เหรอ งานนี้โมซาร่าก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาเลย แม้จะมีข่าวลือจากทางสื่อโซเชียลมีเดียที่ไม่ใช่สื่อหลักเรื่องค่าตัว สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ แต่การเล่นของเขาในช่วงออกตัวซีซั่นนี้ดูมั่นใจอย่างยิ่งเลยนะ การครองบอลหลบหนึ่งต่อหนึ่ง การมีส่วนร่วมเล่นกับเพื่อนทำให้อย่างเนียนตาเป็นอย่างมาก จนกระทั่งเลี้ยงหลบผู้เล่นวัตฟอร์ดสามคน ทั้งคาคัช เออร์นันเดส คุสกา เข้าเท้าขวาประยัดยิงเหมือนนัดยิงแมนซิตี้ แต่ทางซาร่านั้นตัดสินใจล็อกหลบคัดขาดที่ตามมาบล็อกและก็ปั่นบอลโค้งด้วยเท้าซ้ายผ่านแดนนี่โรสเข้ามุมประตูสวยงาม เอฟ เอส จี จะต้องได้ลูกนี้ซ้ำในคลิปอย่างแน่นอน ส่วนฝั่งดาวยิงแอฟริกัน มาเน่คนนี้ยิงลูกที่หนึ่งร้อยในลีกจากประตูแรกตามมาด้วยโมซาร่าลูกที่หนึ่งร้อยสี่เท่ากับทางดิดิเย่ด็อกบ้ายิงได้กับทาง chelsea ทีมเดียว นี่คือสามนักเตะแอฟริกันที่ซันโวประตูในภารกิจได้เกินร้อยลูก และก็เป็นสามนักเตะที่ถือว่าสุดยอดของทวีปที่มาค้าแข้งในภารกิจ และสุดท้ายเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมแตนถึงไม่อาละวาด เรามาดูเหตุผลหลักๆ สามสี่ ข้อกันดีกว่าครับ เริ่มจากหนึ่งกันก่อนกันละกัน เจอเกมเร็ว เคลื่อนที่เร็ว ของเด็กหงส์ทำให้ทางโซนรับของวัตฟอร์ดดูกระจัดกระจาย ไม่ compact สักเท่าไหร่นัก ซึ่งกล้องข้างสนามก็จับภาพรานิเอลี่ บอกให้ลูกทีมนั้นบีบเข้าหาพื้นที่ จนภาษากายบ่อยครั้ง พร้อมทำให้ผิดหวังที่ลูกทีมทำไม่ได้ จังหวะข้อที่สอง เสียบอลแดนสอง นำมาซึ่งการเสียสองประตูสำคัญ และก็ทำให้เกมของพวกเขาแพ้ขาด แทบไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ต่อมาข้อที่สาม แดนกลางหงชุดนี้เพรสดีนะ เกต้าทางขวา มินเนอร์ทางซ้าย และก็เฮนโดคือเบอร์หกที่ช่วยกันรุมแย่งบอลคืนกลับมา และตามแบบฉบับ counter press ได้เป็นอย่างดี ทำให้วัตฟอร์ดเมื่อเสียบอลแล้ว พื้นที่ว่างเยอะ การจัดระเบียบเกมรับดูหลวมไปหน่อย แดนกลางสามคนนี้มีส่วนในการรุมแย่งบอล และก็ตัดเกมวัตฟอร์ดที่จะสวนกลับได้ดี แล้วการที่แดนกลางชุดนี้เพรสแย่งบอลได้ดี ทำให้เกมรับไม่ต้องเจอภาระอะไรมากมาย และทางเคเรเฮอร์ก็ได้รับบอลครั้งเดียวเข้าซองนาทีที่ห้าสิบห้า และข้อสุดท้ายนะผมข้อที่สี่ แนวรุกของมั่นใจ สามประสานชุดเดิมโดยเฉพาะบ๊อบบี้ ฟิมิโน่กลับมามั่นใจในการเล่นกันอีกครั้ง ดูการเล่นโดยส่วนตัวแล้วการเลี้ยงหลบการเล่นร่วมกัน โดยเฉพาะซาร่าเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะทำให้กองหลังวัตฟอร์ดกลัวมากกว่ากล้าแย่ง หลบได้อย่างใจนึก ตรงนี้ก็คือจุดที่ทำให้สกอร์ออกมาขาดด้วยเช่นเดียวกัน จากลูกยิงของซาร่าที่เลี้ยงหลบสามเข้าไปยิง หรือฟิมิโน่กลับมาแฮตทริกด้วยความมั่นใจอย่างมากณเวลานี้ โดยงานนี้ชัยชนะเกิดจากแนวรุกชุดแชมป์ที่เข้าฝักแล้ว โดยแดนกลางที่ไม่ใช่ชุดสมบูรณ์แบบอย่างที่ต้องการ ถือว่าการแก้ปัญหาเกมนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยม และก็ต่อเนื่องขนาดไหน และก็ยังมีปัญหารอให้แก้อีกตลอดทั้งฤดูกาล และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ